สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีขยี้ข่าว เอฟ ซี ครับ อี พี นี้ เอฟ ซี ครับนะ เกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี ครับ หลั่นนะครับนะ ต้องออกวาทกรรมนะครับนะ มาเล่นนะครับแอดหนิงนะ เอฟ ซี ครับนะ เมื่อก่อนนี้ยังรับยังบอกว่าเป็นแม่อยู่เลย รับเขาเป็นลูก เขาไม่เอาใช่ไหมหลัน เขาไม่เอาก็เลยหน้าแตกใช่ไหมก็เลยไม่หน้าแตกหนิงมันไม่เอาใช่ไหม ก็เลยหน้าแตกใช่ไหมหลันใช่ไหม เออ ตอนนี้จะไปยกลูกเดี๋ยวครับยกยกลูกชาย ยกลูกให้กับสุเทพอีกแล้วนะครับ นะมันบอกว่ามันไม่รับสุเทพเป็นลูกหรอกแต่ว่าจะรับสุเทพเป็นลูกเขย เดี๋ยวจะยกยกลูกชายลูกชายให้ อ้าวสรุปลูกชายเองเป็นอย่างนั้นเหรอ อืม หลัน นี่จะไปรับไอ้เทพเป็นลูกอีกแล้วไม่ละ รับไอ้เทพเป็นลูกเขยอีกแล้วเหรอ โอ้ยกูละปวดหัวไอ้สิครับผมละปวดหัวไอ้สิ ครับอากาศดีมากสิที่นี่ครับวันนี้นอน ตากลมเย็นๆนะครับ หืมผมถามหน่อยดิให้หลัน ตอนนี้ก็เลยออกวาทกรรมรัวๆนะครับออกวาทกรรมรัวๆออกมาออกมาพูดออกมา แต่ประเด็นนะครับนะชี้โพงให้เขาลอกนะครับต่างๆนานา ของบุหลันเนี่ยนะครับนะของนางหลันเนี่ยตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยคือไม่มีใครเอามันไง นะครับตอนนี้ไม่มีใครเอามันนะครับนะ ก็เลยต้อง เสือกกระสนดิ้นรนนะครับพูดถึงเดอะไหล ไหลเดอะโอ้โหในเป็น อี พี อี พี อี พี ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีใครดูแล้วนะครับนะหลัน นะครับขนาดหนักนะหลันนะเราเนี่ยเราเป็นมากกันเนี่ยรู้ป่ะเราควรที่จะไปพบหมอมั้งนะ นะครับวันนี้คือคือหลันพูดอะไรผมไม่เชื่อมาเลยนะอีนี่นักบิด นักบิดประจำหมู่บ้านนะครับนะหลันเนี่ยหลันมันเป็นคนที่นักบิดประจำหมู่บ้านนะครับ หลันมันต้องเจอกับไอ้ไหลถูกต้องแล้วมวยถูกคู่แต่ว่าดูเชิงแล้วไอ้ไหลเชิงดีป่ะ หลันไม่ทันในอีฉันอีฉันอีฉันไม่ทันหรอกนี่ต้องเจออย่างไอ้ไหลเนี่ย ของแท้ อย่างนี้นะของแท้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  โอ้มึงนี่จะไปยกลูกให้กับไอ้ไอ้เทพอีกแล้วกูระปวดหัวจริงๆเลย นะ ไปยกลูกให้เทพอีก คือเห็นใครพูดดีก็จะเอาคนนั้นเป็นลูกหมดเลย มึงถามเขาว่าเขาเอามึงหรือเปล่าหรือถ้าเขาเอาก็ไม่รู้หรือไม่เอามึงถามเขายัง มึงจะไปยกลูกให้เขาเนี่ยคือมันไม่ได้ เข้าใจไหมหลันคือเนี่ยคือพฤติกรรมคือหาพวกหาพวก หนิงไม่เอาไงตอนนี้หนิงมันไม่เอาไงจะหมายปะคือหนิงมันไม่เอาก็เลยต้องออกมาเล่นหนิงตอนนี้คือออกมาเล่นหนิงเข้าใจปะเออกูแล้วงงกับมึงนี่คือ นี่คือนิสัยและสันโดนสันโดนของอ่าหลันนะครับนะ ที่ชอบเที่ยวแบบกระงูนชอบไปว่าคนนั้นว่าคนนี้แซะคนนั้นแซะคนนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็อยากจะบอกให้หลันเข้าใจนะว่าตอนนี้โซเชียลแต่เขาเขาเขารู้ เขาดูออกว่าหลันเป็นคนยังไงเข้าใจปะอืม เขาดูออกว่าหลันเป็นคนยังไงนิสัยเป็นยังไงนะไม่ใช่ว่าเขาดูไม่ออกสังคมหมดเขารู้หมดแล้วว่านิสัยของหลันเป็นคนยังไงเป็นนักบิด นักปั่น นักปั่นด้วยปั่นด้วยนะปั่นข้ามประเทศนะครับ แล้วก็นักบิดนะครับนะบิดเบี้ยวนะครับ บิดเบือนความจริงนะครับ ประจำประจำประจำหมู่บ้านนะครับนะ <coughs> ทีนี้มันนักบิดจริงๆสินะนักบิดประจำหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่หลันเนี่ย ตกอับที่สุดนะครับ เป็นช่วงที่หลันเนี่ยนะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ แล้วก็ก็เล่นแต่ไหล เล่นแต่ไหล เล่นแต่ไหล แล้วชอบบิดเบือน ก็ฝากถึงไอ้พวกที่ว่าผมเนี่ยบิดเบือนเนี่ยมึงมาดูอีหลันเนี่ยอีหลันเนี่ยมันบิดเบือนเนี่ย นี่ต้องทำอย่างนี้สิลมมันแรง มึงต้องมาดูอีหลันนี่อีหลันมันบิดเบือนแค่ไหนนะนักรบนักรบก็ไปจัดการหลันนะเออดูดิมันบิดเบือนเนี่ยนักรบนะก็ฝากให้นักรบไปดูหลันมาหน่อยเนี่ยพวกนักบิดนักมึนเนี่ยมึนจริงๆเนี่ยอีนี่มึนมึนหมดอะนะทั้งมึนทั้งอะไรอีหลันเนี่ยโอ้ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าอีหลันนานนี่มันเหมือนมันขาดอะไรไปสินะนะครับ ไม่ได้อีหลันนานเหมือนมันขาดอะไรไปวันนี้ก็เลยมาจัดหน่อย จัดแต่ที่แปลกๆนี่ ต้องจัดอีหลันในที่แปลกๆให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนี่เป็นไงปากมันนี่ก็เหมือนแบบหน้ามันทุเรศมากสิผมไม่อยากเห็นหน้าอีหลันอะเห็นหน้ามันนะผมนอนไม่หลับ เวลาผมเปิดมาเจอหน้ามันนะผมผวานะผมสะดุ้งเลยนะเก็บไปฝันละเมอเลยนะนะครับว่านี่นะครับ หน้าเหมือนปอบได้สิผมเลื่อนไปเจอมันทีไรนะผมเห็นหน้าเหมือนปอบนะตอนนี้หลันไม่มีใครเอามาแล้วโอ้แต่กระเจิงหมดไม่มีใครเอามาแล้วสิครับ ไม่มีใครเอามาแล้วนะครับ ใครเขาจะไปเอามันไหนสิ อยู่ที่ไหนหัวหน้าตายหมด ไปอยู่กับบ้านสามหลังก็ทำบ้านสามหลังแตก ใช่ปะ ไปอยู่กับใครอะจันสีก็จันสีก็ไม่เอา ไปอยู่กับใครล่ะ ไม่มีใครเอาเลย ฮะ ตอนแรกไปรับหนิงเป็นลูกหนิงก็ไม่เอาอีกโอ้ย นี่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  ไปยกลูกให้ก็ให้ไก่เทพแล้วกูก็งงเลย ไปหาเทพแล้วนะไปยืมป่าเทพแล้วไปอยู่กับใครไม่เอาแล้วตาย ตอนนี้ไม่ถูกทีบหัวส่งจากฝั่งนู้นแล้วเหรอ หลานกูถามมึงหน่อยว่า ตอนเนี้ยฝั่งนู้นเนี่ยมีใครเอามึงบ้าง ถามหน่อย ว่าฝั่งนู้นน่ะมีใครเอาหลานบ้าง ออกมาตอบหน่อยสิ แม้แต่คนที่ไปดูดคลิปมึงมาลงช่องทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็ยังไม่ยุ่งไม่ยังปกป้องมึงเลยยังไม่เอามึงเลยหลาน เข้าใจปะ ใครที่ดูดคลิปมึงทุกวันทุกวันเนี่ย มึงรู้ป่ะว่าพวกพวกแก๊งพวกมันไม่ชอบมึงนะหลาน นี่มึงตัวคนเดียวเนี่ยมึงนี่สุดยอดจริงๆนะ อืม นะ ใครคบกับมึงเนี่ยนะ เดือดร้อนทุกราย ผมบอกไว้ให้เลยนะ นะครับใครคบกับมึงนี่จะเดือดร้อนทุกรายเลย ซวยหมดเลย นะ ใครคบกับมึงนี่เดือดร้อนทุกราย แล้วตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งนะกำลังเดือดร้อน เพราะมึงนี่แหละ ใครอยู่กับมึงจะซวยทุกราย นะ ก็ฝากให้คิดพิจารณานะครับแล้วไม่ต้องไปรีบไปยกลูกให้ใคร ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ไม่ต้องไปหาพวกหาฝูงไม่มีใครเอามึงแล้วยัน นะ ฝากให้คิดพิจารณาหล่ะนะโอเคนะทีนี้ก็ขำๆนะเออ สนุกสนุกนะหลานอย่าไปซีเรียสนะ อืมตอนนี้ก็โดนทุกทางเลย ซ้ายก็โดนฝาก็โดนหน้าก็โดนนะ มึนเยอะหลาน โอเคนะ